สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ศรีราชา Night Market ครับ มีคนชอบกินพิซซ่าไหมครับ มาร้านนี้นะ
วันนี้ก็สั่งฮาวาเอียนค่ะ เดี๋ยวรอเป็นของเราก่อน
โอเค
อันนี้ของเราแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้มีเช็ดเท่าไหร่ครับ กี่กรัม60 กรัม
ต้องออกกำลังกายเท่าไหร่60
เยอะอยู่นะ
นาที
จริงเหรอ
<laughs>
รวมแป้งกับซอสไปด้วยนะคะ
อ๋อรวมแป้งกับซอสแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงว่าต้องบวกแป้งกับซอสออกกำลังกายเพิ่ม
อ๋อต้องออกเพิ่มไปอีก
ใช่ค่ะ
ต้องเพิ่มไหมมีอ่ะ
<laughs>
สับปะรด
แนะนำสับปะรดเป็นภาษาจีนหน่อยดิ
โปโล
ถ้าเป็นสไปซี่ก็จะต่างกันแค่ใส่พริกหวานด้วยเฉยๆค่ะแค่นั้นเลยใช่
อ๋อ เอาไหมใส่พริกไหม
ใส่ก็ได้ กินได้ไหมล่ะ
กินได้
ลองมาให้เดี๋ยวหนูใส่ให้ก็ได้
ได้
เอาแค่ข้างเดียวเนาะ
ได้ครับ
เหลือ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อืม
เผื่อไม่ชอบอีกข้างหนึ่งจะได้ได้เลย
อ๋อ น่ารักมาก <laughs>
อืม
ต่างกันแค่นี้ค่ะ
โอเคครับ
แล้วก็อาจจะมีผงสไปซี่แต่ว่าไม่ต้องใส่ไปดีกว่า
อ๋อ อ๋อค่ะ
อ่า
เฮ้ยมีอีกเหรอ ไปออกกำลังกายชั่วโมงครึ่ง
จริงเหรอ
<laughs>
เอาหมดได้ ไป นี่จะเป็นพาร์เมซาน
มันก็คือชีสปะ
มันเป็นชีสเค็มมันถ้าเป็นเหมือนถ้าไม่ใช่อาหารแบบนี้ก็คือ
อ๋อ
feel เหมือนคล้ายๆว่ามันคือ เกลือ เหมือนคล้ายๆโรยเกลือเป็นชีสเค็ม
อ๋อ ไป เราเจอกันนะน้อง
ว้าว ประมาณกี่นาทีครับ
ประมาณสัก3-4 นาทีค่ะ
ได้เลยค่ะ
3-4 นาที <laughs>
ระหว่างรอ pizza ออกกำลังกายรอเลย
第一个动作怎么说？
ท่าที่หนึ่ง
ท่าที่หนึ่งแบบนี้ โอ้
ออกกำลังกายรอ
โอเค 10 กรัม ชีส
40ก่อน
10 กรัมโอเค
อ่ะ
อันที่สอง
ท่าที่สอง
สองแบบนี้ เอ้ยตะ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  โอ้ย ปี ไอ อ่ะโอเคสาม แบบนี้ ฮ่า ฮ่า ฮ่า
ว้าว
อืมทุกคน ตรงใจไหมหอมนะ
หอม
หอม
ไม่ใช่ต้องบอกทุกคนว่าได้กลิ่นไหม
เอาใจเก่งไหมทุกคน
อ่า
หอมนะ ว้าว
ว้าวว้าวว้าว
เลยค่ะ
ว้าวว้าวว้าว เรียบร้อย
อ้าว อันนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเตรียมไว้ให้เป็นเซต
ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นผง spicy นะคะ คือว่า
ได้
อืม
ถ้าอยากลองทานเผ็ดก็โรยผง spicy ลองดูกับตัวที่มีพริกหวานนะคะ
อ๋อค่ะ ได้เลยขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อืมนั่งตรงนี้ไหมคะ
อ๋อนั่งด้วยกันเหรอ
ใช่ครับ转一下
ไว้ ไม่พอ
อืม ให้ น้อง DJI ใส่แว่นตา
<laughs> แว่นขยายไม่ใช่แว่นตา
แว่นตา
แว่นขยายแว่นขยาย
โอเค
น้องตกอ่ะเมื่อกี้
ไม่เป็นไร น้อง很坚强เลย
很坚强คือ อดทนแข็งแรง
ใช่ครับน้องอดทนแข็งแรง
เขาน่ารักนะเขาทำมาให้เป็นแบบ
ดัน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 
เซตเลยอะ
ใช่ มะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศ
ซอส
ซอส
เขาบอกว่าถ้าอยากกินแบบ spicy ให้ใส่ ผงอันนี้ไปด้วย
โอเค
ให้อันนี้กิน ลองกินดูอันนี้
โอ เค เผ็ดเผ็ด
เอามา
ทำไม ว้าว ว้าว
เฮ้ย
ว้าว
น่าจะเผ็ด
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อเหรอ
ว้าว
อุ้ยชีส
ชีส อ๋อ ขอบคุณครับ ว้าขอบคุณครับ
ดึงเลยดึงเลย
น้องเมย์ทำอาหารเก่ง อืม โอเคอันนี้น่ากินไหม
ลองชิม
อร่อย
อร่อย
อร่อยครับ
เผ็ดไหม เผ็ดปะ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด อืมอร่อยอร่อย ทุกคน ถ้าอยากต้องใส่อันนี้ด้วยอันนี้คือพริก อร่อยอันนี้ไม่เผ็ดแต่ว่าอร่อย
อืม
好吗？
แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ใส่ ผง
好吃啊
อืมผงพริก
อืม จริงๆอร่อย ทุกคนจำได้ไหมอันนี้คือ Night Market ศรีราชา
<laughs>
ถูกไหมคะ
ถูก
Night Market ศรีราชาแล้วก็เข้าประตู แล้วก็
เหลือทานในมาร์เก็ต
ศรีราชา Night Market แล้วก็เข้าประตูแล้วก็เห็นแล้ว เห็น pizza
เดินมาจากที่จอดรถ
กับประตูใหญ่
ไม่เข้าประตูมา
จอดรถเสร็จแล้วก็
เข้าประตูทางเข้าแล้วก็ไปจอดรถแล้วก็จะเห็นเดินออกเดินเข้ามาในตลาดจะเห็น
อืม ถ้าแค่ชอบกินเผ็ดๆกินอันนี้ด้วยได้นะ อืม อืม 很好
อืม
อืม
เดี๋ยววันไหน เว้ย
จริงๆผมมา
อืม
เมืองไทย ของแรก3 ปี ไม่รู้ว่าที่ไทยมีอาหารเผ็ด
อืม
ๆจริงๆไม่รู้ อยากกินเผ็ดๆไม่มี
อ้าว
แล้วก็ บอกพี่ชายว่าที่ไทยไม่มีอาหารเผ็ดๆไม่มีอยากกิน
จริงเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
เพราะไม่รู้กินที่ไหน
จริงเหรอ
อืม แต่ว่าตอนนี้โอเค
อะไรแต่ว่าก็กินก๋วยเตี๋ยวบ่อยอยู่นะ
แต่ว่ากินก๋วยเตี๋ยว ไม่เคยกินเผ็ดๆนะ
ฮะ
ใช่ไหมล่ะ ก๋วยเตี๋ยวไหน
ก๋วยเตี๋ยวเรือก็เผ็ด
ไม่เผ็ด
เย็นตาโฟก็เผ็ด
ไม่เผ็ด
แล้วตอนนี้ที่ไหนที่ไหนเผ็ด
ตอนนี้เขามี
อีก
เขาให้ เมื่อก่อน ไม่มีคนให้ไม่รู้ทำไม ให้พริก
ไม่ต้องกินไส้กรอกถึงจะให้พริก
หรอ
อืม
ใช่ใช่แต่ไส้กรอกชอบกินไส้กรอกแต่ว่า มา3 ปีแล้วไม่ได้กิน น้องไม่ให้กิน
<laughs>
อืม
กินเลย
ไม่กินเลย 我都一人一半儿
ไม่ เหรอ
อืม
ให้กินกี่อันละ
สาม
จริงเหรอ
ใช่ อืม กินดู
คุณชื่อข้างเลยใครใครกินน้อย
จริงๆค่ะเหมือนกัน
จริงเหรอ
อืม ชิวชิวชิวมากนะ ตลาดนี้ ถ้าสมมติว่า สั่งอาหารเสร็จแล้ว แล้วก็ต
อืม
รงมาตรงนี้นะ เข้า ตรงนู้นแล้วก็อุ๊ยอันนี้มีโต๊ะสี่อัน เงียบเงียบเงียบมาก เงียบถูกไหมคะ วันนี้พี่ป้องตัดผมให้ หล่อไหม หล่อไหม อืม อร่อยไหมคะ ทำไมวันนี้ไม่ให้กินอันนี้อ่ะ
อ้าวลืมเพราะว่ากิน อืม
อือฮึ
เจียนเตี้ยวเลย
หืม
<laughs>
โอเคนะ บ๊ายบาย
ทักใครอ่ะ
โอเค咱俩给人家说拜拜โอเคครับทุกคนวันนี้
กินอิ่มแล้ว
pizza อร่อยมากจริงๆถ้ามา ศรีราชา Night Market ตรงกินอันนี้ ขับรถเข้าประตูแล้วก็จอดรถ แล้วก็
เดินเข้ามา
เดินเข้ามาแล้วก็เห็น pizza ก็คือร้านนั้นเลยอร่อย
ใช่
โอเควันนี้ก็แบบนี้นะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดหัวใจกดติดตาม
บ๊ายบายอย่าลืม
แล้วก็ กดไลค์
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไม่ใช่กดปิด